วันนี้พาดู จักรเย็บผ้า แฟนเพิ่งสั่งทางอินเทอร์เน็ตมาให้ แต่โมนาคงยังทำไม่ทำวันนี้ให้ดูนะคะ แต่มารีวิวให้ดูก่อนเนาะว่าวันนี้ สั่งซื้อจักรเย็บผ้ามา เป็นยังไง ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สั่งมาจากอินเทอร์เน็ตเนาะ ตามรูปเป็นอย่างนั้น เครื่องก็จะมามี เครื่องด้ายมาให้ตัวนี้ มีอู้จะเป็นไหมเนาะซื้อมาทำเองหรือเปล่า ฉันจะทำอะไรเป็น โอ้ยคิดว่าฉันเป็นผู้หญิงหรือไง เขามีมาให้อย่างนี้เลยเนาะ มีด้ายมาให้ อันละสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ มันเป็นพลาสติกนะ กดยังไงอะ ใช้ยังไงอะ
Du tæt på den der. Mm. Mm. Mm.
ตรงนี้คืออะไร มันมีเปิดปิดตรงนี้ Open
Der skal batteri i.
เนาะโอเค มันต้องมีแบตเตอรี่ใส่ ตอนนี้ยังไม่มีใส่ แค่เอามารีวิวให้ดูก่อนเนาะ คู่มืออยู่ไหนอ๋อคู่มืออยู่นี่ โอ้โห กล่องเขาก็ทำมาแบบง่ายๆ แบๆอย่างนี้เลยนะ กล่องอะประกอบเฉยๆไหม ก้นก็ไม่เห็นจะปิด พออยู่เลย โอ้หอยเอ้ย จะมีกระดาษคู่มือมาให้นะคะ แค่นี้เองคู่มือก็ครึ่งไม่ถึงครึ่งกระดาษ เอ สี่ ด้วย ต้องใส่ ต้องใส่แบตเตอรี่ก่อนเนาะ แบตเตอรี่ใช้สี่ก้อน นี่ให้ดูตรงนี้แบตเตอรี่สี่ก้อน Vier Stück
Nå.
อืม โอเค เดี๋ยววันหลังจะพาทำดูเนาะว่าทำยังไง แต่วันนี้ให้ดูก่อน ลุงซื้อจักรมาให้เป็นจักรเย็บผ้าด้วยมือค่ะ คงคิดว่าเราเป็นผู้หญิงที่ นั่งประดิษฐ์ประดอน แต่เราก็จะพยายามลองทำดู <laughs> โอเคค่ะ วันนี้ก็มารีวิวให้ดูจักรเย็บผ้ามือ ด้วยมือ โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ